มาแล้วธีรชัย โอ้โหแกก็หามวยแทบตาย มันมาก็ไม่บอก เดินชนสิงห์โรตารี่ครับ ว่า ไปไหนแล้วครับมาอยู่ที่น้ำขุนนี่แหละครับ ได้ซ้อมต่อเนื่องกับ ค่ายสิงห์โรตารี่ ในขณะที่ชูธงครับ มาสัปดาห์ที่ผ่านมาจากมวยดีวิถีไทย ดูแล้วต้องเป็นไอ้น้องเบียร์ก่อนนะดูแล้วว่า เพราะ บอกเจ้าเคนยังมาไม่ถึง ไม่เป็นไรก็เตรียมตัวไว้ก่อน แล้วคุณน่าจะเป็น เสือชิต้าก่อน อีก5คู่เอกใหญ่ๆครับ ไอ้สายเหี่ยวมึงดูไว้นะไอ้แดงเนี่ยวันข้างหน้ามึงได้เจอมันแน่ อนาคตมึงต้องเจอกับมันแน่ เอาละหมัดเน่าเข่าเละ 2,000 เจกิ แจ็คสเปโร่อัดฉีด 2,000 ไอ้เดินชน 2,000 ตัวนี้ไม่มีการขอ ไม่มีการขอศอกใส่ได้ใส่ อดีตแดงเคยชนะมาครับ ปัก โอ้โหแล้วก็ ชนะมา2 ครั้งครับ ที่วัดนาปะไค ไปจับ ปัก ครับ ไปจับ แม่แล้วก็เจาะจงคู่ชกเลยครับเดินชนกับอบต.ทวน ขอเป็นชูธงเลยครับ ไปจับใครจับ บัดเจ้าเข่าเละเดี๋ยวรอ ปัก ไม่มีอะไรเจอกับคู่นี้ ชูธงไม่มีอะไรเจอ ไม่น็อกเขาเขาก็น็อกแค่นั้นเอง ไม่น็อกเขาเขาก็น็อกแค่นั้นเองครับชูธง จับ จับถีบ ชก มาจับ จับจับ รวบจับรัดล็อกเกาะ อย่าหมดเท่านั้นเองครับชูธง ทำได้ทำไป ว่ากันว่า ทางของชูธงคือ1 2 3เนี่ยครับ ชก ป้าปัก ปัก ปัก ลำพูนครับกับกำแพงเพชร จับครับ มาก่อนแบบนี้ ต้องดูไปปลายเลยครับ ปัก เอปัดชูธง โอ้โห ถีบ มา2,000ขวาเตะซ้ายคืน ในสนอยู่แล้วเดินชน จับ ชูธง จับหมดยกก่อนเอาเข้าไป ปัก ปัก ชก รวบจับรัดล็อกเกาะล็อก มาเดินชน ขวาเตะ ซ้ายชูธง จอมเตะก้านคออยู่แล้วครับ มาเป็นชุด เตะเดินชน รวบติดติดติดล็อกล็อกเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยใครหมดก่อนกัน ใครยุบใครย่อใครยกใครหมด ตามมาต่อซ้ายชูธง ปากขวาเดินชน ชูธง ปากชูธงเดินชน ปัดเก้าเขาเอาขวาเดินชนซ้ายชูธง ปักปัก เสียบชูธง รวบรัดตีเดินชน เอาแล้วพวกเรา ตามมาต่อ มา ซ้ายเตะชูธง ขวาเตะซ้ายเตะขวาเดินชน เสียบชูธง เล่น ตามต่อ ปากขวาเลย ปากซ้ายชูธงชูธงจับชูเดินชนตีความลำตัวเดินชนตีเดินชน เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ ยกไปยกย่อไปย่อยกไปยก ไปจับ มวยดีวิถีไทยปัก ปากขวาเดินชน เสียบชูธง รวบจับตีชูธง ตีชูธงเดินชน ตีชูธง รวบดัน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  โอ้โห ตามต่อครับ ไปจับ ไปจับปับ ปับสายต่อปับเตะชูธง เข้าหาต่อครับเดินชน ยกไปยกจ่อไปจ่อยกไปยกหมดไปหมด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  ไปจับขวาชูธงเจ็บมาลำตัวเดินชน รวบจับเดินเอาหักเทล้มทั้งคู่ โอ้โหเอาละสอง เอาเข้าไป อาชีพ 2,000 นะเดินชน คู่ต่อไปเดินตัวพร้อมกับสีเหนือชีต้ากับธานีจูเนียร์ ยก3ครับ 2,000ไม่มีอะไรเยอะ แค่ทนมือทนตีนไปก่อนครับ เดินชน ปับปับปับ แค่ทนมือทนตีนไปก่อนครับช่วงนี้ ปับ ไปจับ ไปจับ ปับ เจมัดชูธง ชูธงเจมัด เดินชนป้าหักเท ตามต่อ ไปจับ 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 ปับชูธง โอ้โห เดินต่อครับเดินชนเดินชน รวบจับ ป้ารวบจับ เชิด ตีไม่ถนัดเอง ปักชูธง ชูธง ปักชูธงชูธงเอาชูธง เอาไปได้แต่ไปไปได้แต่ไป เชิดเอาเดินชน จะออกตอนไหนวะ ป้า ปักแต่ได้แต่ไปเอาเจ็บมาลำตัว เตะหักห้า ไปจับ ไปจับ ปักปักชูธง เดินชน ปักเดินชนเอาเฮ้ย จับเดินชนตีชูธงเอาหมดไปหมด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  ตาต่อ ไปจับปักชูธง เดินชน กลับไปกัน 4,000 3,000 3,000 เดินชนเอาเฮ้ย เจอชูธง เอาที ชูธง เอ้ยทำยังไงวะ ปากเอาขวาไปขวาต่อย เออ ปากปาก ปากเอาเข้าไป มึงเดินไม่ออกอ่ะ หมอตีใหม่หมอตีใหม่ ยกเท5,000ปัก ปัก ไอ้จับ แม่อุตส่าห์ว่า วันนี้มีมังกรหยกมาด้วยนะ ครับ ครับ ไอ้จับ ไอ้จับรวบติดหักเท เย่ เอา ปักเอาจะออกตอนไหนวะ เชิดเชิด โอ้โห5,000ไอ้เดินชน ปักเอา ปักชูธงชูธง ปักเอาเดินชนตี รวบจับ ไปจับ ไปจับปักปัก ปักแทง โอ้โห แม่ ครับ แทงขวา5,000ไอ้เจจิไอ้เดินชน ไม่คิดอยากได้เลยไงเนี่ย5,000เนี่ย ปักเอา ปักเอา เชิด โอเค พอ